สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะจะสอนเรื่องการตั้งแท็บและการแบ่งคอลัมน์นะคะสำหรับการตั้งแท็บนะคะ นักเรียนสามารถตั้งได้โดยที่นักเรียนไปคลิกตรงกล่องโต้ตอบย่อหน้านะคะ คือตรงนี้ค่ะ อืม คลิกตรงนี้ปุ๊บนะคะ มันก็จะปรากฏ หน้าต่างแบบนี้ แล้วให้นักเรียนไปที่แท็บนะคะ คลิกที่แท็บปุ๊บ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ให้นักเรียนกรอกนะคะ ระยะแท็บแรก และแท็บต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ที่นักเรียนต้องการตั้งค่านะคะ คือแท็บตัวนี้จะมีหน่วยเป็นนิ้ว คืออันนี้คือสัญลักษณ์นิ้วนะคะ ขีดสองขีดแบบนี้ อ่ะ สำหรับ อของใครที่เป็นสัญลักษณ์เซนติเมตร อยากเปลี่ยนให้เป็น หน่วยเป็นนิ้วนะคะ ให้ไปดูที่ย้อนไปดูที่คลิปการตั้งค่าหน้ากระดาษเอกสารก่อนพิมพ์งานนะคะ นะคะ จะมีการสอนเปลี่ยนหน่วยนะคะ สำหรับย่อหน้าแรกหรือแท็บแรกนะคะ ถ้าสมมตินักเรียนต้องการให้แท็บเข้าไปย่อหน้าเข้าไป ศูนย์จุดสามแปด นิ้วนะคะ ก็ให้นักเรียนพิมพ์ ศูนย์จุดสามแปด นิ้วนะคะ แล้วก็กด มาคลิกตรงตั้งค่านะคะ นี่ก็จะเป็น ย่อหน้าแรกนะคะ ก็จะแท็บเข้าไป ศูนย์จุดสามแปด นิ้ว แล้วย่อหน้าที่สอง เอ่อ แท็บถัดมานะคะ แท็บที่สอง ย่อหน้าที่สองนะคะ ถ้านักเรียนต้องการจะให้มันแท็บเข้าไป ศูนย์จุดหกเก้า นักเรียนก็พิมพ์ ศูนย์จุดหกเก้า แล้วมาคลิกตรงตั้งค่านะคะ มันก็จะแท็บเข้าไป ศูนย์จุดหกเก้า นิ้ว ถ้านักเรียนอยากให้มีแท็บเข้าไปแท็บที่สามอีก ไปแท็บเข้าไป หนึ่ง นิ้ว นักเรียนก็ตั้งค่า หนึ่ง นิ้ว แล้วก็มาคลิกเหมือนเดิมตรงตั้งค่าเหมือนเดิมค่ะ เมื่อนักเรียนตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาคลิกตรงตกลงนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าแท็บเรียบร้อยนะคะ แท็บแรกนะคะ ก็จะย่อเข้าไป เท่าที่ที่นักเรียนตั้งค่าไว้เลยนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสามแปด นิ้วนะคะ แท็บที่สอง ก็จะย่อเข้าไป ศูนย์จุดหกเก้า นิ้วนะคะ เห็นไหม แท็บที่สามก็จะย่อเข้าไปหนึ่งนิ้วใช่ไหมคะ อืม ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือการตั้งค่าแท็บ ต่อไปการแบ่งคอลัมน์นะคะ นักเรียนสามารถทำได้โดยนักเรียนไปที่แท็บเครื่องมือเค้าโครงนะคะ แล้วก็ไปที่คอลัมน์ค่ะ คลิกตรงลูกศรเนี่ยคำว่าคอลัมน์ปุ๊บ มันจะมีรูปแบบคอลัมน์ให้นักเรียนเลือกค่ะ ถ้าหนึ่งก็เป็นคอลัมน์ที่เราเขียนพิมพ์ธรรมดาทั่วไป ถ้าสองมันก็จะแบ่งเป็นสองคอลัมน์คือเป็นสองแถว ถ้าสามก็จะเป็นสามแถวนะคะ อันนี้รูปแบบ แล้วนักเรียนต้องการตั้งค่าคอลัมน์เอง สมมุติว่านักเรียนนักเรียนต้องการตั้งให้มันเป็นสี่คอลัมน์ แล้วตรงนี้มันไม่มี นักเรียนสามารถตั้งค่าได้โดยไปที่คอลัมน์เพิ่มเติมค่ะ แล้วมันจะขึ้นปรากฏหน้าต่างดังนี้ค่ะ ซึ่งนี่มันก็มีให้นักเรียนเลือกนะคะ รูปแบบคอลัมน์ หรือนักเรียนอยากกำหนดจำนวนคอลัมน์เอง นักเรียนก็มาจะกำหนดได้ที่ตรงจำนวนคอลัมน์ค่ะ สมมติอยากเป็นสี่ก็พิมพ์คลิกไปสี่นะคะ แต่สำหรับนี้ครูจะเอาแค่สองคอลัมน์พอเนาะ แล้วถ้านักเรียนต้องการใส่เส้นคั่นระหว่างคอลัมน์นะคะ นักเรียนก็สามารถใส่ได้ตรงที่นักเรียนมาติ๊กตรงเส้นคั่นเนี่ยค่ะ มันก็จะปรากฏเป็นเส้นคั่นขึ้นนะคะ แล้วนักเรียนตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็คลิกตกลงค่ะ อ่า มันก็จะตั้งคอลัมน์เป็นสองคอลัมน์ให้เรานะคะ สมมติว่านักเรียนต้องการทำงานแบบนี้ อืม ทำงานนี้ให้มีหัวข้อใหญ่ๆ แล้วค่อยมาเป็นคอลัมน์ นักเรียนสามารถทำได้โดยทำยังไง เอาคอลัมน์ออกก่อนนะคะ ก่อนอื่น เอาเป็นหนึ่งคอลัมน์ก่อน แล้วนักเรียนก็พิมพ์หัวข้อไปก่อน อืม พิมพ์หัวข้อไปปุ๊บ สมมติพิมพ์ไปปุ๊บแล้วนะคะ แล้วนักเรียนก็ไปที่ ตัวแบ่ง แล้วก็ไปที่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งจะเป็นการแทรกตัวแบ่งส่วนและเริ่มต้นส่วนในหน้าเดียวกันนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นส่วนที่ไม่เหมือนกัน เราจะเป็นการทำงานที่ อ่ะ ตัวหนึ่งจะเป็นแบบหนึ่งคอลัมน์ อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบสองคอลัมน์ อ่ะ พอคลิกปุ๊บ มันก็จะแบ่งให้นะคะ แล้วนักเรียนก็ไปที่คอลัมน์นะคะ แล้วก็ไปที่คอลัมน์เพิ่มเติมนะคะ เพื่อไปคลิกเป็นสองคอลัมน์ แล้วก็ติ๊กคำว่าเส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ด้วยนะคะ แล้วก็คลิกตกลงค่ะ อืม ก็จะได้ แล้วนักเรียนก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์งานค่ะ สมมติว่านักเรียนพิมพ์หมดแล้วนะคะ แต่มันยังเป็นคอลัมน์เดียวค่ะ เพราะเนื้อหามันไม่พอคุณครู มันน้อยเกินไป มันเลยไม่ขึ้นไปอีกหนึ่งคอลัมน์ แล้วหนูอะต้องการให้มันเป็นสองคอลัมน์อะค่ะ แบ่งครึ่งหนึ่ง จะทำได้ยังไง ทำได้โดยนักเรียนเอาเคอร์เซอร์มาไว้ตรงตัวอักษรสุดท้าย แล้วให้นักเรียนไปที่แถบเมนู เค้าโครงแล้วก็ไปตัวแบ่งค่ะ คลิกลงมา ไปคลิกตรงต่อเนื่องนะคะ ตรงคำสั่งต่อเนื่อง ซึ่งจะเป็นการแทรกตัวแบ่งส่วนนะคะ และเริ่มต้นส่วนใหม่ในหน้าเดียวกันนะคะ คลิกปุ๊บนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะแบ่งส่วนให้นะคะ เท่าๆกัน ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับการแบ่งคอลัมน์นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย